จริงๆบทกวีผมเหมือนภาคต่อพี่แคท <laughs> ครับ เป็นกลอนลำตัดนะครับมีลำตัดนิดหน่อยครับลำตัดธรรมดาลำตัดต้องว่ากันนิดๆนะครับ เป็นลำตัดหมอต๋อง 2025 ครับ หนักหน่วงเกินนับ หาดใหญ่ย่อยยับ อยากรับความจริง น้ำท่วมอ่วมอาดูลน้ำใจเพิ่มพูนราวเป็นศูนย์พักพิง จะกี่ปีต่อกี่ปีที่เปลี่ยนไป ความคิดเขาที่เขียนไว้ยังใหญ่ยิ่ง เรื่องมนุษยภาพกับความจริง ล้วนคือสิ่งที่ต้องกล้าสู้หน้ามัน เพราะที่นั่นไม่มีศรีบูรพา การจะกล้าสู้ความจริงยิ่งพลิกผัน ด้วยรายงานที่ท่านแจ้งแถลงนั้น ท่านยึดมั่นว่าเอาอยู่อย่างทู่ซี เพราะที่นั่นไม่มีศรีบูรพา น้ำที่บ่ายิ่งจาบันเกินทันหนี ความตายอันไม่ควรจะด่วนมี ก็เกิดที่ภาคใต้หลายชีวิต จึงความทุกข์ความโศกประมวลซ้ำ ไม่ผิดน้ำท่วมไหลภายในจิต หากแต่ยังคงมีศรีบูรพา ในใจชาวประชาทั่วสารทิศ ฉันเห็นศรีบูรพาล่องวารี นั่งอยู่บนเจ็ตสกีฝ่าวิกฤต ทั้งข้าวของเครื่องใช้ได้ส่งมา เพราะจิตศรีบูรพาพาอุทิศ เกียรติสุภาพบุรุษและสตรี ประโยชน์จึงเกิดมีหลายชีวิต ปัจจุบันจึงยังมีศรีบูรพา คอยทายทาเช่นงานเขียน ไม่เพี้ยน ผิด นะ ถอดบทเรียนกี่ครั้งก็ยังคล้าย เรื่องทั้งหลายเวียนวกถูกปกปิด ความซื่อตรงแห่งบูรพทิศ ไร้จากจิตสำนึกหมู่ท่านผู้นำ ยังชื่นใจว่ายังมีศรีบูรพา เปี่ยมศรัทธาในอกไม่ตกต่ำ จึงฝากยังศรีบูรพาจำ ว่าอย่าทำเหมือนท่านพวกนั้นเลย ทำอย่างยังศรีบูรพาทำ ส่วนพวกท่านปล่อยกรรมได้ทำงาน ขอบคุณครับ